โรงเรียนชัยวานวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบ ตั้งอยู่ที่บ้านค่ายเสรี ตำบลชัยวาน อำเภอชัยวาน จังหวัดอุดรธานี บนเนื้อที่ สามสิบสาม ไร่ สอง งาน เจ็ดสิบ ตารางวา เดิมเป็นโรงเรียนราษฎร์ โอนมาเป็นของรัฐ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นโรงเรียนสหศึกษา เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยเก้าสิบหก คน มัธยมศึกษาตอนต้น สามร้อยยี่สิบห้า คน มัธยมศึกษาตอนปลาย สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน จำแนกเป็นนักเรียนชาย สามร้อยหนึ่ง คน นักเรียนหญิง สองร้อยเก้าสิบห้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่สิบสี่ คน แบ่งเป็นสายบริหาร สาม คน ครู สามสิบสี่ คน พนักงานราชการ สาม คน และลูกจ้าง สี่ คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนชัยวานวิทยา มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีสุขภาพแข็งแรง มีวินัยในตนเอง มีทักษะในการสื่อสาร การคิดวิเคราะห์ ตลอดจนการใช้เทคโนโลยี เพื่อแสวงหาความรู้ อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสสมิงปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คำขวัญประจำโรงเรียน เน้นคุณธรรม นำภูมิรู้ คู่ภูมิฐาน อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ยิ้มง่าย ไหว้สวย สัญลักษณ์ตราประจำโรงเรียน เป็นรูปอักษรชอช้างวอแหวน อยู่ใต้คบเพลิง ชอช้างจุด วอแหวนจุด เป็นอักษรย่อของโรงเรียน คบเพลิงหมายถึง ความยิ่งใหญ่ แสงสว่าง และความเจริญรุ่งเรือง สีประจำโรงเรียน ฟ้าขาว สีฟ้าหมายถึง ความกระตือรือร้น ความมีชีวิตชีวา เปรียบเสมือนพลังในการทำงาน เพื่อพัฒนาตนเองและสังคม สีขาวหมายถึง ความบริสุทธิ์ เปรียบเสมือนคุณความดี ต้นไม้ประจำโรงเรียน คือต้นราชพฤกษ์ มีผู้บริหารคนปัจจุบันคือ นายอนันต์ศักดิ์ ภูพลผัน และประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานคือ นายวรจันทร์ พลศักดิ์ขวา จากรายงานการประเมินตนเอง ผลการประเมินของโรงเรียนชัยวานวิทยา ภาพรวมทุกมาตรฐานอยู่ในระดับดี ผลการจัดการสถานศึกษา ภาพรวมได้รับรองคุณภาพจากสมสรอบสาม สอดคล้องกับความพร้อมในการจัดการศึกษา นำเอาปัจจัยกระบวนการเกิดผลผลิต คือผู้เรียน ด้านที่ หนึ่ง คุณภาพนักเรียน นักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม โดยมากกว่าร้อยละเก้าสิบ มีความซื่อสัตย์ เสียสละ มีน้ำใจ เห็นคุณค่าของความเป็นไทย เมื่อมาถึงโรงเรียน จะแสดงออกถึงอัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย เข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียน เริ่มตั้งแต่ประกอบพิธีเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ กิจกรรมสมาธิ ก่อนเข้าเรียนทุกเช้า และรับฟังข่าวสาร ซึ่งแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีวินัย รับผิดชอบ เป็นการแสดงออกด้านจิตใจ และมุ่งมั่นพัฒนานักเรียนทุกคน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรเป็นอย่างดี นักเรียนได้รับการปลูกฝังให้มุ่งมั่นในการทำงาน ให้รักการทำงานและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และด้านการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ โรงเรียนได้ส่งเสริมทักษะต่างๆ ให้นักเรียนทั้งระบบ และร่วมแข่งขันทักษะวิชาการ ได้รับรางวัลหลากหลาย นักเรียนสามารถคิดและแก้ปัญหาได้อย่างมีเหตุผล ร้อยละแปดสิบห้า โดยโรงเรียนจัดกระบวนการวางแผนทำงานในรูปแบบกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมเลือกตั้ง กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมเขตพื้นที่รับผิดชอบ กิจกรรมปลูกป่า เป็นต้น เป็นผลให้นักเรียนเห็นคุณค่า ภูมิใจ ได้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เกิดทักษะจากการเรียนรู้ด้วยประสบการณ์นอกห้องเรียนอย่างแท้จริง โรงเรียนจัดค่ายวิชาการ ค่ายภาษาอังกฤษ ค่ายภาษาจีน เพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนมีความรู้รอบด้าน รองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน และให้สื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ คิดสร้างสรรค์ และรู้จักนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนพัฒนาการขึ้น โรงเรียนได้ส่งเสริมนักเรียนมีสุขนิสัยที่ดี มีการพัฒนากายและพัฒนาจิตใจ มีน้ำหนักส่วนสูงเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน ได้รับการตรวจสุขภาพจากโรงพยาบาลไชยวาน กิจกรรมฟันสะอาดเหงือกแข็งแรง รณรงค์ห่างไกลอบายมุขสารเสพติดทุกประเภท ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพนักเรียนทุกคนให้เกิดรอบด้านหลากหลาย ทั้งกีฬา ดนตรี ศิลปะ และวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ สอง การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ โรงเรียนไชยวานวิทยาได้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เริ่มจากการวิเคราะห์ความต้องการของโรงเรียน ชุมชน เพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ เป้าหมายของโรงเรียน ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้ร่วมกันวิเคราะห์ จัดทำ กำกับ ติดตาม นำผลมาพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ครูผู้สอนร้อยละเก้าสิบ จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ให้นักเรียนได้มีโอกาสคิด วิเคราะห์ ปฏิบัติจริง ศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล ใช้เทคนิคการสอนต่างๆตามธรรมชาติของวิชา และบูรณาการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีแหล่งเรียนรู้หลากหลาย โรงเรียนได้พัฒนาสื่อ เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ โดยครูผู้สอนได้จัดหาและผลิตสื่อ โดยมีผู้รู้วิทยากรภายนอกมาร่วมคิด ร่วมทำ ตามความเหมาะสม นอกจากนี้ได้พัฒนานักเรียนตามความสนใจ ความถนัด ความสามารถ จัดชุมนุมทางวิชาการหลากหลาย ผลการสำรวจ นักเรียนเกิดความพึงพอใจ มีที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำ นอกจากนี้ยังส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมพื้นฐาน นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมด้วยความเต็มใจ สนุกสนาน ด้านงานแนะแนว มีคณะทำงานจัดแนะแนวทางวิชาการ แนะแนวทางอาชีพ มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เพื่อจัดสรรทุนการศึกษาช่วยเหลือ นักเรียนส่วนใหญ่เกิดความพึงพอใจ ตลอดจนให้บริการที่พักผ่อนหย่อนใจ โรงเรียนจัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแก้ไข ส่งเสริมพัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม โรงเรียนได้พัฒนาแหล่งเรียนรู้ จัดห้องสมุด มีหนังสือเพียงพอ และจัดหมวดหมู่หนังสือตามหลักสากล จัดให้มีสถิติการยืม คืน สนับสนุนการอ่าน นักเรียนและครู ร่วมแสดงความคิดเห็น และร่วมจัดกิจกรรมรักการอ่าน ครูนักเรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็นส่งเสริมการอ่าน โรงเรียนมีห้องปฏิบัติการต่างๆ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก นอกจากนี้ โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่สะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีบริเวณให้นักเรียนได้พักผ่อนอย่างเพียงพอ ด้านที่สาม การบริหารการจัดการ โรงเรียนชัยวานวิทยา ได้มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ จัดเก็บด้วยเครื่องมือทันสมัย เพื่อเป็นข้อมูลการตัดสินใจ มีการปรับปรุง การเก็บข้อมูลที่นำไปใช้ได้ทันท่วงที สื่อสารด้วยสื่อไลน์ โทรศัพท์ เสียงตามสาย เมื่อครบกำหนดงาน รายภาค รายปี จัดทำรายงานผลให้ทราบชัดเจน เผยแพร่ข่าวสารไปกลุ่มเป้าหมายให้ทราบและเป็นประโยชน์ โรงเรียนชัยวานวิทยา ได้บริหารงบประมาณเพื่อพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง มีการกำหนดใช้งบประมาณสัดส่วนพอเหมาะ คำนึงถึงประโยชน์ที่นักเรียนจะได้รับ นอกจากนี้ยังมีแผนการกำกับ ติดตาม การใช้งบประมาณตามแผนปฏิบัติการอย่างชัดเจน ตลอดจนการรายงานผลตามความจริงที่ถูกต้อง ในการบริหารอาคารสถานที่ โรงเรียนมีสถานที่สะอาด สวยงาม ถูกสุขลักษณะ ปลอดภัย มีระบบสาธารณูปโภคพร้อมใช้ อาคารทุกหลังมั่นคง แข็งแรง มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีการตรวจสอบสม่ำเสมอ และระบบดูแลความปลอดภัย ด้านที่ สี่ ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนชัยวานวิทยา มีการสำรวจความต้องการในการพัฒนาโรงเรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย ร่วมคิด ร่วมเสนอ โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า ให้ความร่วมมือและสนับสนุนกับทางโรงเรียนเป็นอย่างดี ทั้งสื่อการสอน วิทยากรมาให้ความรู้แก่ครู เช่น ด้านหลักสูตร เทคนิคการสอน แก่นักเรียน อาทิ กฎระเบียบวินัยการจราจร สุขภาพนักเรียน ทุนการศึกษา ทุนทรัพย์ ในส่วนราชการท้องถิ่น และชุมชน เน้นการมีส่วนร่วม อนุเคราะห์วัสดุอุปกรณ์ แหล่งเรียนรู้ สวนสาธารณะ วัด ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ภายนอกอย่างเป็นระบบ โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้แก่ชุมชน ให้บริการที่เป็นประโยชน์ด้านต่างๆ อย่างเต็มที่ ทั้งสถานที่ วิทยากร เกิดผลดีเยี่ยม ชุมชนเกิดความพึงพอใจ ด้านที่ ห้า บุคลากรและการบริหารงานบุคลากร โรงเรียนชัยวานวิทยา มีการบริหารงานโดยทีมบริหารที่มีความรู้ ความสามารถ ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์เป็นนักประชาธิปไตย บริหารงานแบบมีส่วนร่วม ยึดหลักธรรมาภิบาล ชุมชนให้การยอมรับด้วยความศรัทธา จริงใจ เน้นภาคีสี่ฝ่ายมาร่วมพัฒนา คุณลักษณะครูผู้สอนร้อยละหนึ่งร้อย มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน พัฒนาตนเองต่อเนื่องสม่ำเสมอ นำผลการวิจัยมาพัฒนาการเรียนการสอน มีความรับผิดชอบในหน้าที่ ยึดจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อนักเรียน มีคุณธรรม จริยธรรม ตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์และโรงเรียน มีโครงสร้างการบริหาร และกำหนดบทบาทหน้าที่ชัดเจน จัดแผนนิเทศโดยการสำรวจความคิดเห็น เสริมสร้างขวัญกำลังใจ มอบของขวัญยกย่องชมเชยในทุกๆด้าน และส่งเสริมนำผลงานทางวิชาการด้านความรู้ ความสามารถ เข้าร่วมคัดเลือก แข่งขัน และมีผลงานปรากฏชัดเจน อาทิ ได้รับคัดเลือกไปศึกษาดูงาน ณ ประเทศสิงคโปร์ และออสเตรเลีย เป็นต้น ด้านที่ หก ความดีเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนชัยวานวิทยา ด้วยความเอาใจใส่ บริหารงานจัดโครงการ กิจกรรม สอดคล้องวิสัยทัศน์ นโยบาย และเป้าหมายการจัดการศึกษา โดยใช้หลักการมีส่วนร่วม เน้นการทำงานอย่างเป็นระบบ ส่งผลต่อการพัฒนานักเรียน เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข ผลจากการดำเนินงาน เกิดประโยชน์ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการของนักเรียน ได้แก่ เหรียญเงินการแข่งขันการแต่งกลอนสุภาพ ม หนึ่ง ถึง ม สาม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากสพท รางวัลชนะเลิศการแข่งขันเขียนสะกดคำภาษาไทย ในวันภาษาไทยแห่งชาติ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบ เหรียญทองชนะเลิศกิจกรรม Spelling Bee ม หนึ่ง ถึง ม สาม ระดับจังหวัด ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด จากสพม ยี่สิบ เหรียญทองการแข่งขันรำวงมาตรฐาน ม สี่ ถึง ม หก ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากสพท รางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ การขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทชาย มัธยมศึกษาตอนปลาย จากสพม ยี่สิบ รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ประเภทหญิง มัธยมศึกษาตอนปลาย จากสพม ยี่สิบ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ มัธยมศึกษาตอนต้น จากสพม ยี่สิบ รางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศการประกวดโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ มัธยมศึกษาตอนต้น จากสพม ยี่สิบ รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันประดิษฐ์กระทงดอกไม้ ธูปเทียนแพ มัธยมศึกษาตอนต้น จากสพม ยี่สิบ เหรียญเงินรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กีฬาเซปักตะกร้อชาย ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบ รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี เหรียญเงิน รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กีฬาฟุตซอลหญิง รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ระดับจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากสพม ยี่สิบ รางวัลดีเด่นของครู นาง Aphinya Direksri ได้รับทุนไปส่งเสริมประสบการณ์ด้านภาษาอังกฤษ ณ ประเทศสิงคโปร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครูผู้สอนการงานอาชีพและเทคโนโลยีดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากครุสภาเขตพื้นที่การศึกษาอุดรธานีเขต สาม ผลงานนวัตกรรมด้านการเรียนการสอนระดับดี จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นางภัทรประภา พนิชพงศ์ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นางวัชราภรณ์ อุ่นวิเศษ ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ด้านบริหารจัดการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นางจันเพ็ญ พรหมวัง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ด้านบริหารจัดการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นางสาวนิยาพร ม่วงทา ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ด้านวิชาการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ เจ็ด รางวัลของโรงเรียน โรงเรียนอย.น้อยระดับดีเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากคณะกรรมการอาหารและยา และรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดโครงงานอย.น้อย ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เครือข่ายบริการที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาดีเด่น โรงเรียนขนาดกลางประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากสพม ยี่สิบ โรงเรียนส่งเสริมธนาคารขยะรีไซเคิลดีเด่น โรงเรียนขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากสพม ยี่สิบ รางวัลชนะเลิศการประกวดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ โครงการสันตพลนิทัศน์ ห้าเจ็ด ตอน Let's Go อาเซียน จากจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับวิทยาลัยสันตพล ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด รางวัลเหรียญเงิน สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านบริหารจัดการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดสิ่งประดิษฐ์จากเศษวัสดุ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับสพม ยี่สิบ รางวัลชนะเลิศ การประกวดสิ่งประดิษฐ์จากเศษวัสดุ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับสพม ยี่สิบ รางวัลชมเชยระดับประเทศ ในโครงการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนไชยวานวิทยา ตระหนักอยู่เสมอว่า เยาวชนคืออนาคตที่สำคัญของชาติ ดังนั้น ภารกิจของเราคือจะพัฒนานักเรียนให้มีความเป็นเลิศทุกๆด้าน เน้นการมีคุณธรรม จริยธรรม และมีค่านิยมพื้นฐานที่พึงประสงค์ มีพลานามัยสมบูรณ์ มีจิตสาธารณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และดำรงตนอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข รู้จักคุณค่าความเป็นไทย สืบสานภูมิปัญญา วัฒนธรรมประเพณีดีงาม ร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยนำหลักการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางอย่างยั่งยืน